สวัสดีค่ะ Pawana Variety by Dr.Donnaya นะคะ วันนี้วันที่ 14 เมษายนนะคะ ซึ่งถือเป็นวันครอบครัวนะคะ วันนี้เราก็ฉลองกับครอบครัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบ social distancing family distancing นะคะ ตอนนี้ก็จะนำทุกหยุด ตอนนี้ก็จะ
ปันปันก็อยากมีส่วนร่วมด้วยนะคะ
นี่ครอบครัวเรานะคะ ครอบครัวเรา น่ากลัวมากค่ะ <laughs> นี่เราก็จะนำทุกท่านมาออกกำลังกายกันนะคะ ในช่วงเย็นของวันนี้ เป็นช่วงที่อากาศกำลังดีเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็มาทานอะไรรองท้องอร่อยๆนะคะ กับนมอะโวคาโดนะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่เลยจากร้าน Hidden Gem นะคะอันนี้แบบ ลองกินแล้วหนึ่งรอบอร่อยมาก เป็นอะไรที่เอาไว้รองท้องได้ดีนะคะ คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะทานพวกอาหารพวกเนี้ย รองท้องประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงประมาณ1ชั่วโมงก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะคะ เพื่อที่จะได้ทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีพลังงานเอาไปชดเชยในช่วงที่เรากำลังออกกำลังกาย จะทำให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยทนได้มากขึ้นนะคะ ก็ขออนุญาตเขย่าขวดก่อนวิธีการกินนะคะ อันนี้ทำมาจากนมแล้วก็มีอะโวคาโดแบบสดๆเลยนะ เป็นอะโวคาโดแบบพันธุ์ของฝรั่งนะคะ ค่อนข้างอร่อยมากเลย ขอชิมก่อนนะคะ เพื่อความอร่อย มันมีความแบบ อร่อยหวานมันของแบบ อะโวคาโดกลมกล่อมกับนมนี่แบบสุดๆมาก อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ นี่เมนูสูตรใหม่เลย เมื่อเช้าหมอลองกินไปกับ ตัวชาเขียว ซึ่งพบว่า มันเข้ากันมากเลย ชาเขียวกับนมอะโวคาโดมันจะมีทั้ง ความขม ของแล้วก็มีคาเฟอีนของตัวชาเขียวเอง แล้วก็ มีตัวความกลมกล่อมจากตัวนมอะโวคาโดนี้นะคะ คือเราไม่ต้องไปใส่ครีมเทียมไม่ต้องไปใส่นมข้นอะไรเลย เราสามารถชิมรสความหวานจากธรรมชาติได้ เพราะว่าอันนี้ก็คือใช้นมจืด แล้วก็ตัวอะโวคาโดมันก็จะมีความหวานนิดๆของมันอยู่แล้ว ผสมกับ ตัวไขมันในอะโวคาโดซึ่งเป็นไขมันแบบไม่อิ่มตัวเป็นไขมันดีนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะ ถ้าใครอยากจะกินรองท้องก่อนออกกำลังกาย หรือว่าจะกินหลังออกกำลังกาย หรือว่าตื่นมาตอนเช้าได้หมดเลยนะคะ Cheers ค่ะ อร่อยมาก ก็ขอกินอะโวคาโดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้ก็จะ work out ตามที่เทรนเนอร์ได้สอนเราไปก่อน
ค่ะวันนี้เราก็จะมาเริ่ม warm up กันนะคะ โดยมีเจ้าตูบ2ตัวอยู่ข้างหลังนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้เรานะคะ เราก็จะเปิดเพลงเกาหลีนะคะ ที่เราชอบ มา ปันพร้อม เอา step touch ว่าทำอะไรอยู่ ก็ warm up กันครบตามเพลงนะคะ 3 นาที ต่อไปก็จะเป็นช่วง workout แบบบ้านๆนะคะ ท่ามกลางธรรมชาติ
ท่าแรก squat ครับ
Don't stop. Don't stop. Don't stop.
นี่ เรา 5 วิ 5 วิ ท่าต่อไปเลย 500,000 ท่าต่อไป ถือเป็ดครับถือเป็ด ไม่เป็นนะแต่ว่ามันได้ เราได้ครับ ใครมีอะไรก็ถือไว้ ใช้เป็นที่บ้านตัวนี้ได้ 20 วิ ไปนอนเลยนะครับ 5 4 3 2 เอาเต็มฝ่ามือ ต่อเนื่องนะครับ ไม่มีการพัก สถานที่จำกัดนะเราต้อง นี่เราวัดระยะเป๊ะเลยนะ1 เมตร ประมาณครึ่งทาง20 วิ ฮะ
โอ้ย
ยังไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งหยุด15 วิสุดท้าย ระบบยังไม่ล่มนะเนี่ย9 วิ ไปเรื่อยไปเรื่อย เราจะมา นี่เพิ่งจะเซตแรกนะ ท่าต่อไป alternate side lunge alternate side lunge ไปเรื่อย เหมือน squat นะแต่ว่า มันจะสลับซ้ายขวาไป ดูตามโอ๊ตก็ได้ดูตามพึ่งก็ได้ครับ ย่อลงไปลึกทีมันคือย่อลงไปลึก ใช้กล้ามเนื้อก้นนะฮะ เวลาลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ใครจะเอาเป็ดมาถือได้นะ แต่เนื่องจากว่าเราทำกัน8ท่าเราจะ ไม่ได้พักกันเลย มันก็ ลองขึ้นดู มันจะล่มไหมเนี่ย
วันหลังเอกชวนมาจะไม่มาแล้วค่ะ
มันขึ้นไปเรื่อย3 วิ ไป bicycle lunge 45 วิ อันนี้เซตแรกนะ แขกรับเชิญเรา จะมาสร้างสีสันในการโปรยดอกไม้ เนี่ย คุณโอ๊ตบิดผิดข้างครับบิดผิดข้าง ยืดขาเกร็งท้องไว้ มาอีก15 วิ เดี๋ยวตายหมดแล้ว3 2 squat jump squat jump เดี๋ยว อย่าปล่อยให้เราอยู่คนเดียวนะ squat jump ไปเรื่อย45 วิ ไม่ต้องเร่งมากนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำกัน5 2 5 ทำกัน8 5ความเหนื่อยก็จะแบบ กำลังสนุกนะอันนี้
สนุกค่ะสนุกของมึงมาก
20 วิ20 วิ20 วิ ใครกระโดดสูงไม่ได้ก็ไม่ต้องกระโดดสูงกระโดดสูงได้ก็อัดขึ้นไปเลยนะ แต่เน้นความนิ่ง7 วิ 5 4 3 2สุดท้าย ลงไป plank plank ค้างไว้
เดี๋ยวเราควรจะกล่าวก่อนเสร็จคือห้องระดับ
นี่คือท่าสุดท้ายของเซตแรก ตอนนี้ สิ่งที่สำคัญของการเกร็งท้องคือ การหายใจ อย่าลืมคุมการหายใจไว้นะ คุณโอ๊ตเขาบอกว่าเซตที่สองเขาจะเปลี่ยนชุด เรามาดูเนี่ยว่า เขาจะใช้ชุดอะไรกันนะ อีก15 วินาที โอเคหมดเซตแรก จะมีใครทำตามบ้างไม่รู้ ได้ครับ
เซตสองค่ะ
สวัสดีครับพี่วิทย์อันนี้เซตที่ ไปสมอพักไป ตัวที่แยกแยกครับ ลง ได้ ได้ 5 วิ 4 3 2มาที่มาที่มา 5 นาที ขึ้นบ่อย ลงไปเข้า ไปแล้ว เราไปซ้ายไปขวาไปเรื่อย ลงไปเข้า ไปเอาไปได้แล้วเรื่อย ที่สิ่งที่ผมพยายามเปิดมา ลงไป สาม 2ไปต้องนั้น ยังต้อง ขาไปเลย จะได้คุณผมมา ช่วยอีก ยังนั้นเราอยู่ห่างกันเราไม่เจอเลย สมองดังสมองดัง แต่ว่าไม่ได้ทำงานแต่จริงแล้วเราสลับกำลังไปเรื่อย ไอ้แขนช่วยเราลง15 วิ ฉันมาทำอะไร ลองได้แต่ว่าไม่เหนื่อยมาก ตอนนี้คนชมมา2,500 2,500 3 2เดี๋ยวไปนะ 15 วิ ที่ไปท้าลง ไม่ไหวแล้วผมตั้งใจต้องหาไม่ได้นะ ไอ้ตกที่สองที่เดียว 5 4 3 2 หมดที่สองเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ พี่ป้อมเดี๋ยวเหลืออีกเซตหนึ่งพี่ป้อมบอกว่าพี่ป้อมไปแล้วเซตหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ แต่ว่า 3นะคะ
ใครไหวไปก่อนเลยค่ะ
บนอัดเข้าไปให้สุดนะเซตที่5
ถ้าเก่งหน้าท้องมันจะเริ่มมากอยู่ท่านี้อยู่
เราว่าออกกำลังกายกับดินเนี่ยดีว่ะ มันแบบรองรับน้ำหนักอะแล้วมันก็
ท้องมันจะเหมือนมันจะใหญ่ขึ้นเล็ก
ทำได้นานกว่าเดิมด้วยซ้ำ
แสดงความเหนื่อยต่อหน้ากล้องนะ
ใช่มันมีความนุ่มอะ
ใช่
ค่อยไปนอนตายหลังจากเพราะว่าเย็นล้างอยู่
มันจะไม่เหมือนออกกับแบบ พื้นเสื่อน้ำมันหรือว่า พื้นปูนอะคนละเรื่องเลย
อีก 15 วิ
พูดเลยนะคะเราไม่เป็นโควิดแน่นอนแต่เป็นหัวใจวาย
จะเข้า หัวใจวายตายก่อนโควิด อีก10 วิ5 วิสุดท้าย
มาได้ลูกแต่อย่าลองโดนเตะนะว้าว
มี push up
มาค่ะ
ไปถอนหลบ
แป๊บหนึ่งนะครับ พ่อเงยลูกหลบก่อนลูกไป
ลึกๆลงไป
หลบกัน
นี่ก็ปิด
หลบกัน
ดูนี่แกจะได้คลิปตลกอะไร
ฉันก็ว่า พ่อง ไอ้
วินะครับ
นึกว่าแกเล่นด้วย
ไอ้
รู้นะดูไลฟ์อยู่กินข้าวอยู่
เออไม่ต้องไปอยู่กับพี่เขาของแกยัง
ดูนะกินขนมอยู่
พี่เขามาขอ
อย่าลืมทำตามกันด้วยนะ มีแขกรับเชิญเราจะโกรธมาก
เปิดเทอมมาเราต้องไม่เป็น BMI ค่ะ เราจะผอมโปร่งให้เข้าบริษัท
อีก
ทีพ่องมาก็ดีนะลม
5วิ
เพราะว่าเราไม่มี
ทับพ่องเลย
3 2 weight lunge
แต่เราใช้คลิปเดียวกันดูนะ
ดู weight ไหม ใครเซตที่3จะไม่ไหวจะใช้ตัวเปล่าเราก็ไม่ว่ากันนะ
มา
แต่พวกเรายังไปได้ต่อ
ลูกไม่แท้ลูก
ลงไปลึก ลงไปลึกครับผม
ห้อง
เปลี่ยนกางเกงด้วยเลยนะฮะแขกรับเชิญ20 วิ นี่ครับลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก เซตที่3ท่าจะเหวี่ยงเวียง10 วิสุดท้าย นับถอยหลังพร้อมกัน5 4 3
2
2
1
Mountain Climber ปีนเขา อย่าอู้นะไปเรื่อย
แจกไป
อย่าแสดงความเหนื่อยออกมาหน้ากล้อง ให้ถอน
ไม่เอาเดี๋ยว
ไป
นั่ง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 
ใช่ค่ะ20 วิไปต่อเลยค่ะ
นั่งก่อนนั่งนั่งนั่งไม่เล่นไม่เล่นนั่งนั่งนั่ง
ใครที่ลงไม่ไหว ทำแบบแขกเราด้านหลังก็ได้นะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง โอ้
อันนี้เป็นท่าใหม่นะคะ Mountain Climber with Dog Barrier นะคะ ถึงแม้ว่าน้องหมาเนี่ยจะอยากมาเล่นกับเราเหลือเกินนะคะ เราก็ The show must go on นะคะ ก็ต้องออกกำลังกายต่อไป ไม่แคร์หมานะคะ ปล่อยหมาไปค่ะ
ขอเปลี่ยนไซลัง
นั่น
เหมือน squat นะแต่ว่าเราใช้ขาข้างเดียว
ทางไม่เหยียบหรอก
ไปทางด้านข้าง แต่เรายังกดก้นไปด้านหลังนะ
มานี่
ขอดูกางเกงก่อนนะคะ
เราจะไม่เลื่อนขา สไลด์ไปด้านหน้า แบบนี้นะจะไม่
รู้สึกถึงการตึกตรงนี้มากๆเลยนะคะ
เราใช้ ผสมกันนะระหว่างหน้าขา กับก้น ลงไปลึกๆรักษาจังหวะสม่ำเสมอท่านี้ แค่10 วิสุดท้าย
เดี๋ยว จบไลฟ์จะเต้นต่อ
ท้าย
จะเต้นเจ๊โบให้ bicycle อีก3ท่าสุดท้าย bicycle ครั้ง
รอบ
วันนี้
จำไม่ได้สักรอบ
แบบ
อีกรอบท่านี้ เราใช้กล้ามเนื้อหน้าท้อง oblique ทางด้านข้างนะ คุณโอ๊ตสลับอีกข้างนะ ศอกขวาแตะเข่าซ้าย สลับอย่างนี้ อีก15 วิ เริ่มไม่มีแรงสู้เลย
ไม่ได้
5 วิสุดท้าย
โอ้ย
ไปต่อ squat jump อย่าเพิ่งแสดงความเหนื่อย ใครยังตามมาอยู่นะเส้นสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
พยายามคุมจังหวะต่อเนื่องนะ จะลดความเร็วหน่อยก็ได้ ช้าลงหน่อยก็ไม่ว่ากัน20 วิ
ไปก่อน น้ำจิก เอ๊ะ
ได้ยินคำ
โอ้ย
ชมเชยไหม
ดูวอล์ก
5 วิสุดท้าย
แม่งเอ้ย
2 plank
โอ้ย
ท่าสุดท้ายของวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ มากกว่าจะกลางเหลือ
เออ
เออถูก แหมอยากทำได้ตั้งสามแบบก้อยเลยอ่ะเห็นเขาบอกว่าเป็นงาน
งั้นคุณได้สินะเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เป็นไรหรอกเงินกูไม่มีผัวอยู่ละ
อีก15 วิ สะโพกยังไม่ตกนะ8 วิสุดท้าย5 วิสุดท้าย 4 3 2 1 ดูครับ หมดแล้วนะวันนี้ หมด
ครบแล้วนะคะวันนี้
ต้นได้ทำหรือเปล่าเนี่ย
ห้องมานี่ลูก อันนี้คือตัวแถม เลอะมาก ปานอยากเล่นบ้างแล้ว
ไม่เป็นไร
ไปก่อน
เราไม่มีไมค์เราไม่ได้ยิน
ไม่เล่นไม่เล่น เดี๋ยวเราจะ คูลดาวน์ต่อ